ฉันยินดีจะทำให้แกทุกอย่าง ทำให้แกมีความสุข ทำให้แกได้แต่งงานกับคนที่แกรัก
แต่นี่มันมากเกินไปครับน้อง ถึงขนาดต้องมารับเป็นพ่อแทนผมแบบนี้ แล้วผมจะมีหน้าอยู่ในสังคมนี้ได้ยังไงล่ะครับน้อง
เปิดเลยครับ ปุ๊ ปุ๊ ปุ๊
ผมนี่มันเห็นแก่ตัวจริงๆเลยนะครับน้อง ทั้งๆที่ผมกำลังจะเป็นพ่อคน แต่ผมกลับจะไปแต่งงานกับดาว
นี่แกรู้เรื่องแล้วเหรอ
ทำไมอะครับน้อง ทำไมน้องไม่เคยบอกผมเลยอะ
เพราะฉันสัญญาไว้ไง ว่าฉันจะทำทุกอย่างให้แกได้แต่งงานกับดาว แล้วฉันก็อยากเห็นแกมีความสุข
แล้วผมจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ยังไงล่ะครับน้อง ถ้าผมคอยต้องให้น้องมาแก้ไขปัญหาให้ผมทุกเรื่องแบบนี้
แกฟังนะปุ๊ ไม่ว่าอะไรฉันก็ทำเพื่อแกได้ ฉันยินดีจะทำให้แกทุกอย่าง ทำให้แกมีความสุข ทำให้แกได้แต่งงานกับคนที่แกรัก
แต่นี่มันมากเกินไปครับน้อง ถึงขนาดต้องมารับเป็นพ่อแทนผมแบบนี้ แล้วผมจะมีหน้าอยู่ในสังคมนี้ได้ยังไงล่ะครับน้อง ทุกคนคงเห็นผมเป็นตัวทุเรศ แล้วก็ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ผมอะ ขนาดตัวผมเอง ผมยังขยะแขยงตัวเองเลยครับน้อง
ถ้าจะผิดเนี่ย มันคงผิดที่ฉัน ฉันรักแกมากเกินกว่าที่จะเห็นแกผิดหวัง
ผมจะไม่ยอมให้น้องต้องทำเพื่อผมอีกแล้วครับ
ปุ๊ ปุ๊
ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ ไม่อาจขอแม้เพียงให้เธอสนใจแล้วฉันจะรักเธอได้อย่างไร ยิ่งคอยถามใจก็ยิ่งว่างเปล่าเรื่อยไป ฉันควรจะหยุดใช่ไหม หรือควรจะเก็บเธอไว้รักเพียงในใจ